เปิดประเด็นเลย อืม อืม พอดีน้องน้องอุ่นถามว่า ยี่อายุยี่สิบเจ็ดจะจะต้องกลับไป อ่าจะต้องกลับไปหายี่สิบเจ็ดแฟนจะติดต่อกับ แฟนจะติดต่อกลับมาไหมคะ ตัดขาดกันแล้ว อันนี้ตัดขาดกันแล้วจะกลับมาไหมดูนะคะ จับตามไพ่เลยนะ อันนี้จะใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ ดูไปด้วยกันนะ น้องอุ่น อ่าใบแรกนะ แฟนจะกลับมาไหม ขอใช้ใช้สามใบนะคะ ใช้สามใบ ใบที่หนึ่ง อ่า ดูนะคะ ใบที่หนึ่ง จะเป็นภาพอะไร ภาพคนผูกมัดไว้ คิดดูนะว่าเนี่ยภาพที่หนึ่งน้องอุ่น ใบที่สองเนี่ยใบรักกันนะ ผูกมัดกันไว้จะกลับมาไหมเนี่ยใบเนี้ย อืม